สวัสดีครับแฟนหมัดมวยทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับชอบหลังชั่งนะครับในศึกจ้าวมวยไทยณประจำวันเสาร์ที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับวันนี้จะพาแฟนหมัดมวยทุกๆท่านนะครับมาดูเนื้อตัวนักมวยหลังชั่งกันครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยมาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันเสาร์นี้กันก่อนครับเริ่มต้นกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับเปิดหัวคู่แรกเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินน็อกเอาท์ครั้งที่เก้าครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เป็นการพบกันระหว่างอีสานเหนือโชติบางแสนครับจะพบกับเพชรแสนคมเดอะเบสมวยไทยยิม ต่อด้วยคู่ที่สองของรายการครับเป็นมวยรอบศึกท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่สามพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์เป็นการพบกันระหว่างนนทชัยจิตเมืองนนท์ครับวันนี้จะพบกับจอมโหดสิทธิ์มนัสเอียดศรี และคู่เอกนำรายการประจำวันเสาร์นี้ครับจะชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์เป็นทางฝั่งธีระเดชชห้าพยัคฆ์ครับจะพบกับประตักเทพปากบางขาข้าวส่วนคู่สี่ปิดท้ายรายการนั้นจะชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์เป็นทางฝั่งสิริโชค ที บี เอ็ม ยิมครับจะพบกับสุดรักปากบางขาข้าว ก่อนไปดูเนื้อตัวนักมวยหลังชั่งประจำวันนี้ครับฝากแฟนหมัดมวยทุกๆท่านกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพร้อมแล้วไปดูเนื้อตัวนักมวยหลังชั่งพร้อมกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับเปิดหัวคู่แรกจะชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับคู่นี้เป็นมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินน็อกเอาท์ครั้งที่เก้ารอบก่อนรองชนะเลิศนะครับผู้ชนะเข้ารอบต่อไปนะครับมาดูทางฝั่งอีสานเหนือกันก่อนครับอีสานเหนือโชติบางแสนครับนักชกวัยสิบเจ็ดปีมวยจากอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์อีสานเหนือเป็นมวยขวาเปิดเกมนะครับครบเครื่องเลยนะเตะขวาต่อยขวาเตะหนักต่อยแรงครับดักเตะดักแทงดีกาแลกกาสวนครับแข้งขวายาวนี่เตะได้แม่นนะครับออกได้แรงศอกสับศอกฟันอันตรายครับวงในของอีสานเหนือมีจับล็อกลัดมัดตีขวางหน้าเด้งแทงยัดเข่าสู้มีความพยายามฮึดสู้ตลอดเลยนะครับ ฟอร์มช่วงหลังของอีสานเหนือครับมีชนะคะแนนพรนารายณ์สอภูมิพัฒน์ที่ราชดำเนินจากนั้นมาชนะคะแนนเพชรเมืองปานบำรุงสิทธิ์ที่เวทีมวยพีชทีวีและล่าสุดครับเข้ามาชกในมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินมาชนะน็อกยกสองฟ้าสว่าง ที เอ็น มวยไทยที่เวทีมวยฝนจางชลบุรีครับฟอร์มช่วงหลังนี้ถือว่าสดเหลือเกินสดเหลือหลายเลยนะครับสำหรับเจ้าอีสานเหนือ ส่วนคู่ชกของอีสานเหนือในวันนี้ครับเป็นเพชรแสนคมเดอะเบสมวยไทยยิมครับเพชรแสนคมนี่ดีกรีรองแชมป์มวยรอบปูนเสือครั้งที่สิบเก้านะครับนักชกวัยยี่สิบเอ็ดปีมวยจากอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬครับ เป็นมวยขวานะครับครบเครื่องเชิงชกดีครับตั้งรับจับทางอาวุธหลากหลายอะรูปร่างช่วงชกดีนะเตะขวาต่อยขวาครับแข็งแรงอะใกล้ๆมีศอกสับศอกฟันอันตรายด้วยหมัดต่อยได้แม่นนะครับออกแล้วหวังผลได้ลูกถีบนำแรงครับวงในมีจับล็อกลัดปั้มตีขวางแทงดันแทงเด้งตีสู้ครับหลักเหลี่ยม ไอ คิว มวยนี่ถือว่าดีเลยนะครับฟอร์มช่วงหลังของเพชรแสนคมนะครับมีแพ้คะแนนให้กับเจ้าเด็ดดวงเล็กที่เด็ดเก้าสิบเก้าที่เวทีมวยราชดำเนินจากนั้นมาชนะน็อกยกสี่ครับเดชศักดาชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมที่พีซทีวีและล่าสุดครับเข้ามาชกในมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินครับมาชนะคะแนนหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนาที่เวทีมวยฝนจางชลบุรีครับคู่ที่หนึ่งของรายการพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์มาดูเนื้อตัวนักมวยใกล้ๆพร้อมกันครับ เนื้อตัวนักมวยนะครับจากรูปนี่ถือว่ารูปร่างช่วงชกนี่ถือว่าใกล้เคียงเลยนะครับอีสานเหนือโชติบางแสนครับเมื่อเช้ามาชั่งได้หนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ครับลดไปหนึ่งปอนด์ส่วนเพชรแสนคมเดอะเบสมวยไทยยิมครับเมื่อเช้ามาชั่งได้หนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ลดไปหนึ่งปอนด์เช่นเดียวกันนะครับคู่ที่หนึ่งของรายการเปรียบเทียบกันไปแล้ววันนี้ครับผมยังชอบไปที่เจ้าอีสานเหนือนะครับมวยฟอร์มสดฟอร์มแรงครับช่วงหลังนี่สดเหลือเกินสดเหลือหลายเลยนะครับมองว่าอาวุธหลากหลายครบเครื่องคล่องครับนอกได้ในดีหนักแรงทุกลูกครับมองว่าแลกกันทีต่อทีโดนต่อโดนบทเบียดเสียดสีกันไปแล้วมากยกน่าจะดูดีกว่าคู่ชกในวันนี้ครับคู่ที่หนึ่งของรายการออกชอบไปทางฝั่งอีสานเหนือโชติบางแสนดูว่าจะชนะเพชรแสนคมเดอะเบสมวยไทยยิมครับ มาต่อกันที่คู่ที่สองของรายการนะครับคู่นี้จะชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์ครับเป็นมวยรอบศึกท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่สามเดิมทีนะครับคู่นี้จะเป็นทางฝั่งนนทชัยจิตเมืองนนท์นะครับจะพบกับชัยชาญสิทธิ์แก้วประพลแต่เนื่องจากชัยชาญไม่พร้อมครับแจ้งถอนออกไปวันนี้เป็นเจ้าจอมโหดชอเกตวีนานะครับหรือจอมโหดสิทธิ์มนัสเอียดศรีมาเข้าเวรแทนนะครับมาดูทางฝั่งนนทชัยกันก่อนครับนนทชัยจิตเมืองนนท์ครับนักชกวัยยี่สิบสองปีมวยจากอำเภอชวีจังหวัดชุมพรครับนนทชัยเป็นมวยขวารูปร่างช่วงชกดีนะครับอาวุธหลากหลายนะเตะขวาต่อยขวาเตะหนักต่อยแรงครับเดินเสียบเดินแทงดีอาวุธนี้ออกเป็นชุดเลยนะศอกฟันอันตราย วงในจับคีบล็อกเหนียวแน่นนะครับเด้งตีเด้งแทงเด้งเสียบรุนแรงอ่ะแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะโต้ทุกดอกเถียงทุกเม็ดนะครับสำหรับเจ้านนทชัย ฟอร์มช่วงหลังของนนทชัยครับมีแพ้คะแนนให้กับแลมโบ้เล็กตอโยธาที่บัวรีนาจากนั้นมาชนะคะแนนเพชรสมหวังอประเสริฐที่อ้อมน้อยครับและล่าสุดมาชนะคะแนนชาติมังกรชห้าพยัคฆ์ที่เวทีมวยฝนจางชลบุรีครับ ส่วนคู่ชกของนนทชัยในวันนี้นะครับนั่นก็คือจอมโหดสิทธิ์มนัสเอี่ยนศรีครับหรือจอมโหดชอเกตวินานักชกวัยยี่สิบสามปีมวยจากอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษจอมโหดเป็นมวยซ้ายนะครับครบเครื่องอาวุธหลากหลายครับเชิงชกดีประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะหนักต่อยแรงครับรวดเร็วเข้าออกไววงนอกมีแข้งซ้ายที่เตะสกัดรบกวนอยู่ตลอดนะครับถีบนำแรงด้วยใกล้ๆมีศอกสับศอกงัดฟันอันตราย วงในมีขวางหน้าไล่แขนดันแทงเด้งตีสู้ครับเก็บกันบังโต้ทำได้ดีนะครับฟอร์มช่วงหลังของจอมโหดครับมีแพ้คะแนนให้กับมรดกเพชรมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าที่เวทีมวยรังสิตจากนั้นมาแพ้น็อกยกสามครับให้กับเจ้าคิมหลวยเพชรพัชระอะคาเดมี่ครับที่เวทีมวยรังสิตและล่าสุดมาชนะน็อกยกสามครับเพชรลำสินชห้าพยัคฆ์ในศึกลุมพินีพิทักษ์ธรรมที่เวทีมวยลุมพินีครับ คู่ที่สองของรายการนะครับมาดูเนื้อตัวนักมวยใกล้ๆพร้อมกันนะครับ เนื้อตัวนักมวยของทั้งคู่นะครับเมื่อเช้านนทชัยจิตเมืองนนท์ครับมาชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง ครับลดไป ศูนย์จุดสอง ปอนด์ส่วนจอมโหดชอเกตวีนานะครับเมื่อเช้ามาชั่งได้ หนึ่งร้อยสามามสิบเก้า จุดสอง ครับลดไป หนึ่งจุดสอง นะครับ คู่นี้นนทชัยนี่เป็นมวยตัวยืนในรายการนะครับส่วนจอมโหดมาเข้าเวรแทนเจ้าชัยชาญนะครับเปรียบเทียบกันไปแล้ววันนี้ครับคู่ที่สองของรายการผมชอบไปทางฝั่งเจ้านนทชัยนะมองว่ามวยรูปร่างช่วงชกดีครับเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงอ่ะมองว่าแลกกันทีต่อทีโดนต่อโดนบทเบียดเสียดสีกันไปแล้วการยืนระยะน่าจะดูดีกว่าคู่ชกในวันนี้นะครับคู่ที่สองของรายการผมออกชอบไปทางฝั่งนนทชัยจิตเมืองนนท์ครับดูว่าจะชนะจอมโหดสิทธิ์มนัสเอียดศรีครับ มาถึงคู่เอกนำรายการประจำวันเสาร์นี้ครับจะชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์ครับคู่นี้มาดูทางฝั่งธีรเดชกันก่อนครับธีรเดชชห้าพยัคฆ์ครับนักชกวัยยี่สิบสองปีมวยจากอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีครับธีรเดชเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องนะฝีมือดีตั้งรับจับทางอาวุธหลากหลายครับวงนอกมีดักเตะดักแทงครับมีหมัดขวาออกได้แม่นนะครับออกแล้วหวังผลได้มีวงในถือว่าล็อกลัดมัดตีได้เหนียวแน่นนะครับไล่แขนเด้งแทงดีครับแข้งซ้ายหน้านี่ออกได้แม่นออกได้แรงนะครับเหลี่ยมตัวไหวพริบมวยนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับเจ้าธีรเดชฟอร์มช่วงหลังของธีรเดชครับมีแพ้คะแนนให้กับตะเภาแก้วสิงห์มาวินครับที่เวทีมวยราชดำเนินจากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับเพชรมณีพอรักบุญครับที่อ้อมน้อยและล่าสุดมาแพ้น็อกยกสี่ครับให้กับเจ้าก้องธรณีสอสมหมายที่อ้อมน้อยครับ ส่วนคู่ชกของธีรเดชนะครับเป็นปตักเทพปากบางค้าข้าวครับปตักเทพหรือเดิมๆก็คือเจนรงค์ตอทักษิณครับนักชกวัยยี่สิบเก้าปีมวยจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับปตักเทพเป็นมวยขวาครบเครื่องครับเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาอาวุธหนักแรงนะครับเก็บกันบังโต้เดินเสียบเดินแทงครับกาแลกกาสวนแข้งขวานี่เตะนำแรงนะครับศอกฟันอันตรายด้วยท่าทรหดมวยดีนะครับวงในจับล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นอะเด้งแทงเด้งเด้งสู้ครับความพยายามดีนะดุดันบู๊สู้ตลอด ฟอร์มช่วงหลังของปตักเทพครับมีชนะน็อกยกห้าเฟอร์รารี่จักรยานมวยไทยครับที่จังหวัดสุราษฎร์จากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับสิบแสนต่อเอี่ยวเจริญทองภูเก็ตครับที่ช่องเจ็ดสีเมื่อปีหกหนึ่งครับและล่าสุดกลับมาครับมาแพ้น็อกยกสี่ครับให้กับเจ้าสกุลชัยเล็กแป่งกองปราบที่เวทีมวยลุมพินีครับคู่เอกนำรายการนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์ครับมาดูเนื้อตัวนักมวยของทั้งคู่ครับ เนื้อตัวนักมวยครับเมื่อเช้าธีรเดชมาชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดสี่ ครับลดไป ศูนย์จุดสี่ ปอนด์ส่วนปตักเทพมาชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดหก ลดไป หนึ่งจุดหก ปอนด์ครับคู่นี้เดิมทีนั้นเป็นทางฝั่งปตักเทพนะครับจะพบกับยอด ไอ คิว พี เค แสนชัยมวยไทยยิม แต่ว่ายอด ไอ คิว แจ้งถอนออกไปครับวันนี้เป็นทางฝั่งธีรเดชมาเข้าเวรแทนนะครับ สำหรับคู่เอกนำรายการครับรูปร่างช่วงชกนี่ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับประเภทปาดหัวตัวเท่านะเปรียบเทียบกันมาแล้ววันนี้ครับผมชอบไปทางฝั่งเจ้าปตักเทพนะครับผมมองว่าเป็นมวยที่เปิดเกมสู้ครับกล้าแลกกล้าสวนเดินเสียบเดินแทงครับวงในจับล็อกรัดมัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับมองว่าบทเบียดเสียดสีกันไปแล้วโดนต่อโดนทีต่อทีแลกกันไปน่าจะดูดีกว่าคู่ชกในวันนี้นะครับคู่เอกนำรายการผมออกชอบไปทางฝั่งปตักเทพปากบางค้าข้าวครับดูว่าจะชนะธีรเดชชห้าพยัคฆ์ครับ มาถึงคู่ที่สี่ครับปิดท้ายรายการในวันนี้นะครับจะชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ครับมาดูทางฝั่งซีริโชคกันก่อนครับซีริโชค ที บี เอ็ม ยิมครับนักชกวัยสิบแปดปีมวยจากอำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชครับซีริโชคเป็นมวยขวาครบเครื่องครับเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาเตะหนักต่อยแรงครับหมัดต่อยแม่นออกแล้วหวังผลได้นะครับอาวุธนี้ออกเป็นชุดเลยนะเดินเสียบเดินแทงกล้าแลกกล้าสวนครับประเภทนอกได้ในดีอ่ะวงในมีขวางหน้าค้ำแทงยัดเข่าสู้ครับบูดุดันหัวจิตหัวใจดีมีฮึดตลอดครับฟอร์มช่วงหลังของซีริโชคมีแพ้คะแนนให้กับเจ้าคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลที่เวทีมวยราชดำเนินจากนั้นมาชนะน็อกยกสี่ทวีทรัพย์ปากบางค้าข้าวครับที่พีชทีวีและล่าสุดไปชนะคะแนนจอมเดชจิตเมืองนนท์ครับในศึกลุมพินีพิทักษ์ธรรมที่เวทีมวยลุมพินีครับส่วนคู่ชกของซีริโชคในวันนี้ครับเป็นสุดรักปากบางค้าข้าวครับหรือเจ้าประตักเงินปากบางค้าข้าวเดิมนะครับนักชกวัยยี่สิบสามปีมวยจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาสุดรักเป็นมวยซ้ายครับประเภทครบเครื่องตั้งรับจับทางฝีมือเชิงชกดีอะเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนะครับวงนอกมีแข้งซ้ายออกได้แม่นนะเตะสกัดรบกวนตลอดซ้ายทั้งแถบอะครับดักเตะดักแทงดีมีบวกมีส่วนครับวงในมีไล่แขนขวางหน้าตั้งกำแพงยัดเข่าสู้ไหวพริบ ไอ คิว มวยถือว่าใช้ได้เลยนะครับฟอร์มช่วงหลังของสุดรักครับมีชนะน็อกยกสี่โชคกุญชรกอสกุลเชื้อที่เวทีมวยลุมพินีจากนั้นไปชนะน็อกยกสี่ครับเพชรอนันต์ปอจรินศักดิ์ครับที่จังหวัดสงขลาที่จังหวัดพัทลุงนะครับและล่าสุดครับมาสะดุดแพ้น็อกยกห้าครับให้กับเจ้าแก่นศักดิ์สอสอเทียนโพนะครับที่ตะวันนาบางกะปิครับสำหรับเจ้าสุดรัก คู่ที่สี่ครับปิดท้ายรายการพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์มาดูเนื้อตัวนักมวยใกล้ๆพร้อมกันครับ เนื้อตัวนักมวยคู่ที่สี่ปิดท้ายรายการนะครับสิริโชคเมื่อเช้ามาชั่งได้เท่าพิกัดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ส่วนสุดรักครับมาชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหก ครับลดไป ศูนย์จุดหก ปอนด์รูปร่างช่วงชกนี่จะเป็นทางฝั่งเจ้าสุดรักนะครับจะได้สูงได้รอยกว่านิดครับ เปรียบเทียบกันไปแล้วครับคู่ที่สี่ผมออกชอบไปทางฝั่งเจ้าสิริโชคนะผมมองว่าเป็นมวยที่กล้าแลกกล้าสวนอะแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะเดินหน้าบู๊สู้ตลอดอะมองว่าแลกกันทีต่อทีโดนต่อโดนบทเบียดเสียดสีกันไปน่าจะดูดีกว่านะครับช่วงหลังฟอร์มสดด้วยกำลังสดกำลังห้าวเลยนะกำลังมั่นใจมองว่าโดนต่อโดนน่าจะดูดีกว่าคู่ชกในวันนี้นะครับ คู่ที่สี่ปิดท้ายรายการผมออกชอบไปทางฝั่งซีริโชค ที บี เอ็ม ยิมครับดูว่าจะชนะสุดรักปากบางค้าข้าวนะครับเดี๋ยวมาทวนมวยรักมวยชอบนะครับหลังชั่งในศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์นี้กันอีกสักครั้งนะครับคู่ที่หนึ่งของรายการครับมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินน็อกเอาท์ครั้งที่เก้าพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับผมออกชอบไปทางฝั่งอีสานเหนือโชติบางแสนครับดูว่าจะชนะเพชรแสนคมเดอะเบสมวยไทยยิมครับต่อด้วยคู่ที่สองของรายการครับเป็นมวยรอบศึกท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่สามผมออกชอบไปที่มวยตัวยืนในรายการนะครับอย่างนนทชัยจิตเมืองนนท์ครับดูว่าจะชนะจอมโหดสิทธิ์มนัสเอียดศรี และคู่เอกนำรายการครับผมออกชอบไปทางฝั่งปตักเทพปากบางขาข้าวครับดูว่าจะชนะธีรเดชชห้าพยัคฆ์ส่วนคู่สี่ปิดท้ายรายการนั้นผมออกชอบไปทางฝั่งสิริโชค ที บี เอ็ม ยิมครับดูว่าจะชนะสุดรักปากบางขาข้าวครับก็จบแล้วนะครับกับชอบหลังชั่งในศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์นี้ครับแฟนมวยชอบใครครับชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับฝากแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนหมัดมวยทุกๆท่านร่ำรวยเงินทองครับมีความสุขตลอดปีและตลอดไปสำหรับวันนี้ผมขอลาและสวัสดีครับ